อาดี อาดีมานี่แล้ว เนี่ยมันก็รัดขา มันจะไปนั่นยังไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้โอ้ยอ๋ออ๋อมีอา มีอาเท่มากเลยโอ้โชว์ด้วยมีกิ้งโชว์ด้วย กิ้งโชว์ด้วยล่ะ กระดิกหางดักแดกดักแดกเลยนะ ลูกเขาเนี่ยเห็นไหมนะ อาดี อาดีจำได้เปล่า ดูนะดูนะดูนะมันพยายามจะขึ้นมาข้างบน เลยต้องหาอะไรมาปิดไว้มันยังสร้างไม่เสร็จครับยังไม่มีประตูเลย นี่ ตอนนี้มันแอบมุดตรงนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยมีอา โอ้ตัวเริ่มโตแล้ว ว่าไงอ้าวหล่นลงไปหมดแล้วโอ้กิ้งกิ้งกิ้งลงไปหมดแล้ว ลงไปเลยโดนเลยโดนเลย มีอา มีอามานี่มีอา อาดีอาดี อาดีมานี่แล้ว อืม ไป ขึ้นมาบันไดแล้วก็ร้อง โอ้ยแล้วที่กว้างๆไม่มาเล่นอ่ะมาเล่นแคบๆทำไมอ่ะ อยู่ทำไมแคบๆอ่ะ นี่รัดคอหรือเปล่าไหนดูสิ โอ้นี่มันรัดขานี่ เอานี่ไปใส่ขาทำไมอ่ะ เขาไม่ได้เอาขาใส่ตรงนั้นนะเดี๋ยวต้องถอดใหม่นะ นี่มันก็รัดขามันจะไปนั่นยังไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ นี่อาดีเป็นหมาหน้าหล่อเป็นไง นี่มีอา วันนี้กินนมมายังลูก เอ้มาดูหน่อยสิ นี่เท่มากเลย มีอาเป็นหมาหน้าหล่อ โอ้ดูข้างในนะ ระวังนะออกมานะเดี๋ยวเขาถมดินนะ ได้ได้ที่นอนดีเลย แล้วทีนี้ไม่นอนตรงนู้นแล้วใช่ไหมอ่ะอาดีมานี่เร็ว จำได้เปล่ามานี่เร็ว มานี่เร็วเดี๋ยวซื้อนมให้เร็ว วันนี้กินนมหรือยังแม่เอานมมาให้กินหรือยัง โอ้ยอ๋ออ๋อมีอา มีอาเท่มากเลยโอ้โชว์ด้วยมีกิ้งโชว์ด้วย กิ้งโชว์ด้วยล่ะ กระดิกหางดักแดกดักแดกเลยนะ ไหนดูหน้าหน่อย ว่าไง นี่เป็นไงล่ะ อ๋อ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  เออ นั่นแหละออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วไม่ต้องกลัว อยู่กันครบหรือเปล่าเนี่ยหกตัวเนี่ยอืม อยู่ครบหรือเปล่ามีอาเพื่อนอยู่ครบหรือเปล่า พี่น้องอยู่ครบหรือเปล่า เออ มีอาเป็นตัวผู้นะแต่ว่าเป็นมีมีสร้อยคอเป็นสีชมพูแต่เป็นตัวผู้นะ เอาโอเคเดี๋ยวซื้อนมมาให้นะ อาดี อาดีเป็นหมาหน้าดำ เดี๋ยวซื้อนมมาให้นะแป๊บนึงนะโอเคนะ อ้าวตอนนี้เราซื้อนมมาให้หมาแล้ววันนี้พี่ข้าวหอมน้องอันดาไม่อยู่นะ แต่ว่าเรา พี่หอมน้องอันดาไปโรงเรียนแต่ว่าเราจะซื้อนมมาให้หมาน้อย ตัวนี้คืออาดีตัวนี้คือมีอาแล้วตัวนั้นก็เป็นพี่น้องมานี่มานี่มา มานี่เร็วมานี่เร็ว นี่ นี่อาดี อาดีทางนี้ทางนี้ เป็นนมถั่วเหลืองอ่ะ โคตรมองไม่เห็นกล้องแล้วเนี่ย เจ้าจะกินกันสองคนนะสองตัวนะ ต้องแบ่งพี่น้องกินด้วยนะ นี่หมาจะแอบขึ้นตรงบันไดเนี่ย ต้องหาอะไรมาปิดไว้ ตัวนี้อาดีกับมีอากินใหญ่เลย เอาไปให้เพื่อนๆหน่อยเร็ว อามาทางนี้มาใกล้ๆเพื่อนมาอาดีมีอา มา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  โอ้ยตอนนี้กินกันแค่สองตัวเอง ตัวอื่นก็ไม่ออกมาเลย แอบอยู่ตรงนั้นออกมาเร็ว ออกมาสิออกมาสิ ไม่รู้ชื่ออะไรนะไม่ได้ตั้งชื่อให้นะเนี่ยออกมานี่เร็ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว มาออกมาออกมาไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่งั้นกินหมดนะไม่งั้นก็กินหมดนะ อ่าออกมาแล้วไปเลียข้างๆทำไมล่ะเราไม่เลียข้างบนล่ะไม่กินข้างบนดีๆล่ะ ไอตัวกินก็กินจนหมดเลยนะน่ะ เขาไม่ได้แบ่งให้นะ ไม่ได้เหลือเผื่อให้นะ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา เอากินเลยกินเลย ไอตัวนั้นเล็กๆกว่าเพื่อนอ่ะกินเยอะๆหน่อย เล็กกว่าเพื่อนเลยนายน่ะ เออไอตัวนี้เป็นหมาสังหลัดยาว อ่าแล้วกินนะ เยี่ยมไปเลยแล้วอย่าเข้าไปข้างในนะออกไม่ได้นะ อ่าอ่าโอเคเชิญกินให้อร่อยอาดีมีอา ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วนะบ๊ายบายแล้วนะไปแล้วนะ